สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ นิ่มก็พามาที่วัดบ้านดอนชีนะคะ มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณของเรานะคะ อันนี้ก็คือมาเช้ามาก ยังไม่มีคนมาเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันฝนตกด้วยนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ อ่าข้างหน้าก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอะ พญานาคนะคะ พญานาคสีฟ้านะคะ ยืนชูคออยู่นี่เลย ฝนตกปรอยๆนะคะวันนี้ มาแวะกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ยืนสง่างามมากเลยนะคะ ก็จะมีน้ำแดงนะคะ ดอกไม้ก็จะเป็นดอกสีแดงนะคะ ทุกอย่างก็จะเป็นสีแดงหมดเลยนะคะ ที่วัดเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟสดให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถแวะชมได้เลยนะคะ ที่วัดบ้านดอนชีของเรานะคะ ใครมาไม่ถูกก็ Google Map นะคะ Google Map ได้นะคะ นะคะ สวยงามนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อยู่อุบลราชธานีก็มีนะคะ แวะมากราบไหว้ได้นะคะ